อันนี้บรรยากาศโรงเรียนของเรากำลังกินข้าวนะคะ เด็กๆ และคุณครู คุณครูก็หุ่นดีๆนะคะ แต่ละคนกำลังนั่งกินข้าว ตอนนี้ ที่สนามก็กำลังแข่งฟุตบอล
เดี๋ยวมะนาวค่ะบีบไปแล้ว แจกมะนาว
ให้ดูภาพบรรยากาศ กีฬาระดับเครือข่ายของโรงเรียนนะคะ นี่สนามเปตอง
ก็เป็นสามเสาหลังเหมือนเดิม นะครับได้ มาคอยลำเลียงบอลขึ้นมาเหมือนเดิมครับ
อะไรบอส
รู้สึกว่าอากาศจะดีอยู่เหมือนกันแต่ว่าเอาไปเอามาแดดจัดเหมือนเดิมแล้ว เอาละครับหมายเลข8
อ๋อโตโน่โตโน่
ตัวโดอะไรกิน
กลับมาได้ทั้งสนาม บุกเหมือนเดิม ประกาศบอกว่า ไม่แหนไม่อะไรก็จะหยุดเล่นนะครับ
กลางสนามของเราก็จะเป็นฟุตบอลนะคะ
โอ้ยลุกเลยลุกเลย
ช่วงนี้ก็เป็นเที่ยงนะครับช่วงเวลาเที่ยงนะครับ นักกีฬานะครับที่ว่างจากการแข่งขันแต่ละประเภทกีฬาก็ไปรับประทานอาหารนะครับ หลังจากนั้นก็ไปย่อยอาหารเด้อเวลาลงเล่น
ปีไหนนะ2-3 ปีที่แล้วเนาะเรามาไปแข่งกีฬาเราหาเหา <laughs> กีฬาหาเหา
ให้บริหารร่างกายตัวเองให้ดีๆนะครับ เป็นห่วงเรื่องของสุขภาพ
อันนั้นสนามวอลเลย์บอลนะคะ เรากินอะไรกันคะหันมามองคุณครูก่อน กินยำค่ะ แล้วก็ อากาศวันนี้ร้อนถือว่าร้อนมาก
ตอนนี้โอ้ยได้ดีเหมือนกันเนี่ยคุณรักษาประตู ใจนะครับ
โอ้ยขอบคุณมากนะคะเก่งใจเก่งใจ
เองยังว่าตามเอา
อันนี้มิตรภาพจากโรงเรียนเพื่อนบ้านนะคะ
ซิมกันเด้อ
ส้มตำจากคุณครูนางขอบคุณคุณครูนางมากค่ะตำมะฮุงมีผักด้วย
มีผักกับ
เก่งใจเด้ จัดเลยค่ะครูปอเปียะค่ะ ในเมื่อเพื่อนตำมาให้เราก็ต้องเราต้องกินให้มันหมด
แซ่บเด้แซ่บเด้
แซ่บเดี๋ยวสิลงไป แซ่บบอกครูเจน แซ่บบอ สุดยอด
พอซิมมึงแล้ว นัว
แล้วไปแล้ว ที่สนามต่อเนื่องนะครับ
เจ้าของคนนี้เด้อค่ะครูแก้มนี่แหละเพิ่นตั้งช่องให้ เดือนนี้ก็ยังไม่ถึงมั้งเหลืออีกนิดหน่อยศูนย์จุดอะไรนี่แหละถ้าบวกดูแล้ว หุ่นแบบนี้มันจึงได้มาอยู่ใกล้กัน
ไม่แต่ก่อนตอนเริ่มต้นมันจะอย่างนี้ก่อน แล้วมันจะค่อยๆขยับขยับขึ้นไปจนกลายเป็นอย่างนี้
เออใช่ใช่ <laughs> แล้วมันก็จะกลายเป็นครูน้อยมัน หุ่นแบบนี้ได้มันจึงได้มาอยู่นำกัน คนเฮามันมีบุญวาสนาต่อกันเด้อมันจึงได้มาเจอกันอย่าคิดอะไรมากเลย ไหน อยู่ไหนครับ นี่ไงครับเขาเรียกอะไรครับ บอ เด็กๆนะคะชอบกวนๆ ไปเบิ่งภาพบรรยากาศด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ฮ้อนเหลือเกินค่ะมื้อนี้
ตอนกลางมีให้ไหม
นี่แต่ผู้สมบูรณ์นะ อ๋อสมบูรณ์อีหลี โรงเรียนนาล้อมมีแต่ผู้อัน ถ้าแข่งกินระยันได้ยุคโรงเรียนนาล้อมมีละสิได้ก่อนหมู่ ถ้าแข่งกินเบื้องคู่ก็หู ถ้าไผ่บ่ใหญ่แล้วบ่ได้มาอยู่เด้อ อาค่ะเก็บภาพบรรยากาศแค่นี้เลยค่ะเด้อมื้อนี้